วันนี้เค้กพี่เพชรนะครับมาเองนะเมื่อคืนก็ ทั้งคืนทั้งวันนะครับเมื่อวานนะครับ
พี่ๆจะได้ยินไหมรอบนี้ อืม ได้ยินเสียงนุกไหมเอ่ย สวัสดีค่ะ พี่ๆได้ยินเสียงนุกไหมเอ่ย ขึ้นสองรอบแล้วมันไม่ได้ยินเสียงอ่ะ สวัสดีทั้ง 27 ท่านนะคะ ได้ยินเสียงนุกไหม สวัสดีค่ะ พี่ธัญพัฒน์พี่กาญจนา น้องขึ้นไลฟ์ของช่องสำรองด้วยนะคะ เพราะว่าขึ้นสองรอบแล้วช่องหลักมันไม่ได้ยินอ๋อไม่มีเสียงเหรอ ช่องพี่ดีสอน ไม่มีเสียงอ่ะ ได้ยินแล้วพี่บุญชายโอเคค่ะ
มันได้ยินน่าจะได้ยินเครื่องนี้หรือเปล่า
เครื่องนี้น่ะได้ยินแต่ว่าเครื่องนี้ไหนเห็นไหมพี่เขาพิมพ์มาไม่ได้ยินลองเสียบใหม่ดีเผื่อมันได้
ใช่ ไม่มี
หนูบอกแล้วคนไหนอะ ไอ เวลาฟังไอ้นั่นน่ะ ฟังข่าวให้ใช้เครื่อง
วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับได้ยินไหมเอ่ยเครื่องนี้นะฮะ
พ่อผู้ใหญ่ด้วยแล้วก็แม่ผู้ใหญ่ด้วยนะครับ
ได้ยินไหมเอ่ย
แล้วก็
อันนี้ขึ้นสองรอบแล้วไม่ได้
ค่าย 17ด้วย
เออ
ได้ยินไหมครับพี่นราพัฒน์นะฮะได้ยินเสียงไหม
นะครับที่มาร่วมงานนะครับถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่
ได้ยินกด1นะครับ32ท่านนะฮะ ถ้าไม่ได้เครื่องนี้เดี๋ยวจะได้ลง ตอนนี้ไลฟ์อยู่3เครื่องนะฮะ มันไม่มีเสียง
ทดสอบระบบอยู่พี่ๆเครื่องนุกนะนุกกี้นะได้ยินเสียงลิงก์ที่สองนะได้ยินแต่ว่าลิงก์แรกที่ขึ้นนะไม่ได้ยิน
ครับ ตอนนี้ไลฟ์อยู่3 เครื่องเพราะว่าเครื่องแรกขึ้น 2รอบแล้วมันไม่มีเสียงนะฮะ
วันนี้เก็บของเก็บผ้าเลยครับใครที่ไปข้าวรถสีอะไรบ้างครับ
พี่นราพัฒน์ได้ยินเสียงไหมเอ่ย ไม่มีเสียงแอด ผมว่า
แมวน้อยได้นะครับใครมีเงิน
เออลองฟัง
มือถือผมเครื่องนี้น่าจะมีปัญหา
ถุงของมาขายด้วยนะครับ ขอว่าหน่อยนะครับ
ไม่มีเสียง น่าจะมีปัญหาจริงๆ ถ้างั้นลง37แล้วกระโดดมานี่นะฮะ เครื่องนี้ไม่ได้ โอเค
ส่วนขนมหยิบ
อ่ะโอเค
ทานได้เลยนะครับผมนะ
เดี๋ยวเข้าไปในงานก่อนค่อยมาเอาของ
เข้าไปในงาน
เด้อ
เดี๋ยวค่อยมาเอาของ
เอาแค่นี้แหละ
โอเคป่ะ อันนี้มีเสียงโอเค เพราะว่าขึ้นลิงก์อ่ะมือถือนะคะใช้มือถือเครื่องแรกขึ้นสองรอบไม่มีเสียงค่ะพี่
ไม่มีเสียงเลย
ก็เลยเปลี่ยนเครื่องนะคะเปลี่ยนเครื่อง
อันนี้มันหลวมอ่ะ มันไหลไปไหลมา ต้องได้หมุนใหม่
ได้ปะ
ต่อไปเราต้องมีไขควงไว้อันนึง มันหมุนตาม
ตอนนี้แขกเริ่ม
แขกเริ่มมาเยอะแล้วนะฮะ
เยอะ ส่วนมากก็จะเป็นพี่ๆยูทูบเบอร์นะคะก็มาร่วมแสดงความยินดีกับพี่นัทพี่เพชรในวันนี้นะคะ
เราลืมอะไรไหม ไม่มีนะ
ไม่ค่ะ
ว่าที่จริงเรามา